เอ้าบ่บ่แม่นมันขาดแล้วบ่อยู่หั่น
เขาบ่ได้ช่องมาจักเนาะ
เนาะคือนั่นแท้ รถเพิ่นรถเพิ่น อ๋อจนถ่วมเพิ่นตำรวจทาง
เขาไล่อยู่บ่บ่เฮ้ยยังยิ้มเป็นแป้นอยู่ เส้นนางเอกบ่ได้มาบ่บ่ได้ ใช่ ใช่ดิอยู่ใช่ เอ้ยดีอยู่แจหุ่น กราบทักทายสวัสดีเด้อสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปลาดง เอฟ ซี ที่หักเพลงทั้งสอง สาวบุญ บ้านนาเนาะ ในมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยทั้งเฮาก็เข้ามาทั้ง หมู่บ้าน พระธาตุอิงห้างเนาะ เส้นทางกำลังเป้าหมายไปนี่พ่อพี่น้องเอ้ยน้ำท่วมถนนหนทางไหลฝนตกแห้งอยู่ดีมื้อนี้ โอ้ยเนาะ
จะแห้งเลย
โดยดู
ตรงแห้ง
ฝนตกแห้ง ฝนตกแห้งไปสิอีก คิดเห็นหน้าพ่อนะแม่เกี่ยวข้าวอยู่หน้าเด้เนาะ <laughs> ดีแต่ว่าเรายังบ่จ้าง
เออ
มึงแนะนำนะป้าถ่วมเลย
ช่วย
น้ำลายอยู่ตรงนี้น่ะเอ้ายันนี่เนาะ
อืม นอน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 
อยากได้
เปียกบ่ดุ
เนี่ย
โอ้ย พอดีมีม เด็กน้อยมาน้ำมันนี่ปลาดงเลย
อือ
กำลังจะสิไปเยี่ยมยามทางเฮือนมีตู้คำ จากจีลงไล่ดูบ่ฝนตกแห้งซ้ำ น้ำท่วมเลยผู้
แม่ประตูความเป็นไง
อืม น้อยเนาะ
โอเค
ประตูประตูคำไปเป็นไง
แม
เออผม่เป็นตู้คำผิงเป็นตู้คำปะบิง
น <laughs>
เออ
ประตูประตูคือหน้าคุณ
เออ อืม
เออสินอนแต่ยังว่าอยู่ปลาดุงเลยเนาะสบายดีเด้ออีหลานจะไปไซลูกล่ะ
มาหาบาร์บี้
ไปเฮือนป้าบิง
ไปไปเบิ่งลูกไปเบิ่งเฮือนป้าบิง
ไปเบิ่งเฮือนป้าบิงน้ำท่วมนะบ่จ้าเฮือนป้าบิงนี่
เออ
น้ำสวยไหมจ๊ะ
บ่แม่น บ่แม่นไปหาป้าบิงเด้
เออ ไปหาป้าบิงเนี่ยไปบ่ได้ดอกไปหาป้าบิงกับลุงนะลูกเอ้ยไกลซับ
เนาะ ไกลครับ
อยู่ต่างประเทศพอนะ ถ้ามาเส้นนี้นะแม่สิไปหาไม่ตู้คำป้าบิงบ่เพิ่นสิว่าไว้นี่
เออ
อ่ะโอ้ย นอนนอนลูกหลานนอนนอน นอนแต่เห็นแม่ไทย ตาสว่างเลยป้าลุงเลย มา มานะแม่มาในฝนตกเนาะเกาเสาร์อาทิตย์อยู่น้ำเสาเย็นเสาเย็นไปเกี่ยวข้าว
ไปขอกับคนทำ
แต่ว่าวันนี้เราบ่ได้เกี่ยวเราขนนะ
เราไปคนตรงนี้เนาะเราไปคนทันอยู่บ่
แม่น เราเราฟังวิทยุได้เราบอกว่า ฝนสิตกเราอะเลยบ่เลยว่าบ่เกี่ยวดอกทางมังกรเราอะ
อืม วิทย์พุ่นนะวิทย์บุญสงเฮือ
บางฮอดวันที่เก้าได้ผลนะ
อืม
จะสิจังไรเนาะ โอ้อ่า สิลงได้อยู่บ่บ่ลงไอ้บาทนี่
สบายดี
น่ารับคำเขียนเลย
โอ้
เลย
เออ
บ่ นะจังใดก็ให้พี่น้องเลยรอเบิ่งว่าทางสบุญสิลงได้บ่เนาะ โอ้ย อ้ามาพี่ยังตกแห้งเขาแห้งเขาอันนี้ เวนทางเลยเนาะ โอ้ เหยียบเลนแห้งยันเหยียบใส่รถจักรคนได้นี่
แม่
เอามาคอยอยู่ แต่ว่า นำ อ๋อทุ่มหนึ่งตรงนี้นำ
อืมก็
มันสวนทางเลย อืม สำหวยเลยอันนี้เนาะ
เนาะ
จะลงในอยู่ว่าบาทนี่ ยูซิโน่น่ะยุดเล่ากินนี่ ได้คิดว่าทั้งพี่ก็คือสิเศร้าคือกันว่ามึงไง
มันก็
หนัก จะพาออกไปได้แถวต้นไม้ใหญ่ใช่เนาะ
อืม งาไม่ลายใช่ไหม
ไม่ไร
ครับพื้นโอ
อันตราย
้
มาเบิ่งเนาะพอดีทางน้องทองวันเพิ่นอยู่คนเดียวเดี๋ยวว่าคือได้ยินว่าทางสร้างเปลี่ยนมาได้บ่คือว่าเห็นเพิ่นเฮ็ดเวียกได้ โอ้ฮอดขันได้แล้ว อ้าวรับดับปลาดกกินยังปากหมอบอยู่
เมื่อกี้นี่ก็สินอนแล้วแต่เงิน
เออ
ลุกมาจ้ะ
อ่านปฏิบนอนนะเด้อ รับแล้วอยากนอนแห้งเลย
อยากนอนแห้งนะ
แต่ก็นอนแล้วสำอยู่อยู่เพื่อนอยู่ซานสำนี่ แต่ต่อแหม่มขาบต่อแหม่มรับเลย อืม อ๋อ หันกระปุ่นกระปาดบ่ได้ขายโลกกู
อืม
แต่เก่าทั้งพี่แห้งไปไปเฮือนไม่ตู้คำผลบ่มี แต่ข่อยว่าเบิ่งมื้อนี้มันสิบ่รอดมื้อนี้
บ่รอดอยู่นี่นะ อยู่ใกล้
ใกล้ๆกันปานนี้เนาะ
อืม เออ
บ่แม่นว่าน้องทงก็บ่แม่น
เอ อนึกว่า
น่ะเห็นบ่เพิ่นห้วยแต่ว่าตรงนี้เอ้ย
เออกระตกเฮิงเติบเลยเฮ้ย
เพิ่ง มันเพิ่งแดดแต่บ่มันตัวเคิงก็จะ
เมืองแน่น้ำไหลทางน่ะ
อยู่กินนี่น้ำไหลกว่านี้วะ
โอ้ยทางนั้นมันก็ค่อยเนี่ย ทางแน่น่ะ เจ้าเบิ่งกันนะ
แต่ว่าเบิ่งคือสิเพิ่งแดดครับ
เออ ไหล บนบน
อ่า แต่ข่อยว่าสิไข่กูแถวกินนี้ กินนี่เพิ่นว่าทางฝนตกนะ
เยอะแล้ว
หยุดในกว่าเนาะ ไปตู้เข้ามาบ่บ่นี่ฝนตกแบบนี้เนาะ ไปเบิ่ง
ตก มันตกที่เราบ่มาเห็นจักแล้ว
ดีทางเอ้ยกับไม้เพิ่นก็ว่าไปเบิ่งน้ำในเด้อน้องเด้อมีเวลาว่างเล่นเข้าไปเบิ่งเนาะ เพราะว่าทางน้องมันทองเพิ่นเผาเครื่องเผาของ
ชายโสดจำเนาะ
สายโสด
<laughs> บ่ทางนอกเพิ่นก็สินั่นอยู่ดอกทางนอก
อืม แต่ว่านิ่งนะน้องวันทองนะคนนิ่ง
แม่น สีนั่นอยู่
แต่ว่าระหว่างเขาเห็นนะแต่บ่ฮู้ว่าดึกๆหันทางน้องเพิ่นสิเป็นจังไดเนาะเพราะว่าเขาเห็น
แม่น คำเว้าคำจาก็ถือว่านั่นอยู่
แมน ก็โอเคอยู่ อืม อ่ะบาทนี่ อ่ะปัดหนาในว่าตรงนี้ <laughs> เวียนทางนะ เหมือนปัดหนาจะได้ปัดหนารถ ลูกสาวคอยก็รับแล้วบาทนี่ คอยใช้ลงผู้เดียวคอยแล้วบาทนี่
เอาละเอาตัวนี้
เห็นว่าคอยว่าเพิ่นมานี่สว่างเลย
เออ แต่มันตกก็เต็มที่เต็มแล้วบนน้ำ
อืม แต่ว่าตกหยุดแล้วนี่
เออ
แต่ว่าสีบ่แห้งทำหมอเฮามากี่นี้
เบิ่งน้ำบ่
สมหอยเนาะ
เออ
อ๋อหมองนี่ร่างขาดเลยบ่นะ
ขาดเลย อืม
อืมอันตรายนี่นี่ มองไหน
เนาะ
โอ้ห้องอันน่ะห้องนั่นขาดเลยมึงแน่
อ๋อมันเป็นโหมันเป็นอันนั้นเลย
มึงเด้อ นี่ น้ำจนล้น มองทีเดียวเขาดินจัดสรรนี่
เอ้า บ่ บ่แม่นมันขาดแล้วบ่อยู่หั่น
เขาบ่ได้ช่างมาจักเนาะ
เนาะคือนั่นแท้ รถเพิ่นรถเพิ่น ก็จนท่วมเพิ่นบ่บ่ทาง
เขาไล่อยู่บ่เบิ่งก่อนเด้อ
ได้อยู่ดอก
เปิดแบมึงดูค่ะ อ๋อ เปิดให้ป้าลุงในทางเขากันนะ
แน่
อ๋อ
อ๋อ มันเป็นมันเป็นห้องเลยเจ้าน่ะบ่ คือคือน้ำน้ำนั่นแท้เนาะ
อ๋อน้ำล้นคลองเลยเนาะ
มันไหลบ่ทันเลย
ได้บ่ทัน เขาไล่บ่บ่ไล่ก็บ่เข้าได้
จังว่า
มันแน่นอยู่เนาะ
บุบลงนี่พอยังได้เนาะ โอ
อืม้ โห
โหน้ำเลย
โอ้ อันตรายแท้นี่
อ๋อทุก สมหัวสมห้องซื่อ พี่ฟังนี่ก็
ลูกเช้าคุยกัน แม่
อ๋อ เจ้ายังว่าบ่แห้งอยู่ แม่หยุดบ่เล่นอยู่
โอ้ ทางเข้ามาที่นี่ อืม โอ้ น้ำจุดไหลบ่ทันเนาะ
แม่น
ดีแต่ว่าเพิ่นมีหน้าท่อได้นี่
มีท่อ
เอามีท่อในทางนี่ไปบ่เดินนี่
ไปลวดไปเบิด โอ้หนักพอแล้วจนนั่น
ต้องไปหาปลาไป
แบบนี้
เพราะว่าเขาของเก่าเพราะน่าจะกลับง่ายเนาะ
เออ
เห็นน้ำท่วมเลยไปดินต่ำแบบนี้ โอ้เดี๋ยวมันบ่แถบ
กลับมาได้
สบุนมาพร้อมผลได้เราสบายเนาะ
เออ
อ่ะเพิ่นเฮ็ดน่ะ
อ๋ออยู่นี่กับไงพวก มันน้ำอ๋อขาดเลย
ขาดได้บ่
แม่น
อืม
ขาดเลยแล้วอันนั้นไว้เยอะหน่อย
เดี๋ยวเพิ่นงมปลาบ่แม่นนะเพิ่นเฮ็ดหัว <laughs> เลยคิดว่าจุมเจ้างมปลา เพิ่นเฮ็ดหัวดินเจ้าของที่เพิ่นนี่ โอ้โห
เข้าไปนี่มันก็สิกลับมาได้แล้วมันก็เลยถอยหลัง
เออกลับนั่นกับมือน้องหันกับพ่อแล้วอีกแล้วเนาะ
ให้เราไปเห็นแดน รถเทียเพิ่นนั่นแหละ
ไป
ถ้าจะว่าว่าโคน่ะ เราไปมาบ่
เรามาบ่มานี่
บ่แม่นว่าซั่นบ่แม่นเนาะ
บ่
เอา
บ่ได้ก็ถอยหลังแล้วแถวนี้บ่กล้าเฮ็ดได้นี่
ไปละ ว่าหันแน่นอยู่นะ
อ่า
ดินแล้วนี่ก็
เชื่ออยู่บ่
เออแม่นตอนแถวๆนั้นก็หลายตอนอยู่แล้วก็
ลอย
แน่นอยู่
ไปสั่นเพิ่นพี่น้องเอ้ยวันนี้ ลูกสาวก็รับแล้วคอยสิลงไปคนเดียวโอ้ยบ่บ่ผ่านได้ลูกสาวข่อยนมเฮียได้
แม่น เออแม่ม แม่มจกมือเลย
อืมโอเคเลย
เนาะ
ลงกัน ไปป่านนี้ไปน้ำพ่อแล้วป้าดุงเลย
นอน
รับแล้ว นี่แหละการ
เนี่ย
หาเงินหาคำการเฮ็ดความดีบ่ง่ายพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะ หอบลูกหอบเต้า
อืม
นะไปป่านนี้ลงไปเบิ่งก่อนอยู่กับน้องพิงนี่แหละ
อ๋อ
ไปไปไป อืม โอ้ ปอน้ำท่วมเพื่อนเลยบิ่งแล้วนี่ปลาลุงเลยเนาะ น้ำท่วมเบิดแล้วพู มาเมื่อกี้นี่เกือบเข่าบ่ได้ทางแวะเพิ่นเนาะ โอ้ น้ำไหลมาแต่ผูเนาะเพราะว่าดินอื้อบิ่งนี่สิต่ำปะลงเลย ดินมานี่ต่ำ ไหลเขานี่เลย ทางน้องทางวันนั่นเบิ่งบ่กล้าเขามาอันหมอยเขามาแถวนี้เลยกี่ขั้นอยู่แล้ววะ อืมสำน้ำห้วยบาทเลย อุ้ย น้ำท่วมเฮือนเอื้อยเด้อคุณ ไหลไปเฮือนเป็นตู้ค้ำบาทนี่ เจ็ดบาทนี่ไปทางใดเล่บาทนี่ ไหลมาแต่ผุนบดเลยเนาะ อืม บางบางบาง เอาไปพี่น้องเอ้ย คอยไปก่อน เอ้ย สิว่าสบุญมาพร้อมสายฝนนี่แล้วเนาะ อ่ะพอดีเอ้ยกับอ้ายเพิ่นว่าให้เขามาเบิ่ง เพื่อนหลังนี่ก็ มีแต่ยกเสาขึ้นเนาะปลาลุงเนาะยกเสาขึ้นแหละ ทางพอสร้างคำก็ขึ้นกลับไปเฮ็ด เรียกอยู่เพื่อนปักอันเพื่อนเอื้อยเพิ่นอยู่ปักเซต่อ ได้ละบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิกลับมาเฮ็ดอยู่นี่ต่อบ่หรือว่าเพิ่นสิอยู่พุ่นเลย ก็รอฟังเบิ่งนำกันเนาะโดย เดี๋ยวสิโจะหลังนี้ไปก่อนได้เพิ่นสิเน้นให้ทางสร้างเพิ่นเฮ็ดเฮือนมีตู้ค้ำให้แล้วก่อนเนาะ อืมคุมของน้ำเราก็บ่เห็นเลย อ๋อ ดินของเอื้อยกับเราหันสีสูงกว่าเป็นตู้ค้ำตู้ค้ำมันสิไหลมานี่ อืม
เย้เขาหลาเด้
หืมอย่างเด้บ่มีลูกมีเมีย วะป้าบ่แนะนำมากบ่นี่
ไม่ให้ไม่เถ่าตรงป้าอยู่
ป้า <laughs> สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดย เอามาเลยสั่งเปลี่ยน เออเพราะว่าพี่ตู้ได้มาว่าว่าทางเข้าทางไอ้ขาดได้
อืมน้ำมันแห้ง
ก็ว่าสิเข้าบ่ได้มองทางเข้านะ
น้ำมันแห้ง
น้ำ
แห้งล่ะ
ว่าสิเข้าบ่ได้เลยกินนี่ น้ำในคลองแถวนี้นั่นล้นเด้
โอ้มันสอบไปหมดเลย
มันเซาะไป
แม่นแน่
โดย พี่เฒ่าสิเมื่อจังได้ปลาแดงนี่
แจ้เขาสิยางอยู่
สิย่าง มาหาซิบสิมาชง
ฮะ
โอ้ผู้น้อยไปกินว่านี่นะ
แม่น
เอ่อจักปีนี่
ห้าสิบห้าสิบ
สี่ปีไป
สี่ปีปลายน้องพิง สามปีสามเดือนนอนอะไรนั่นก็นอนอยู่ในรถ มาฮอดน่ะบัดนอนเลย
ว่าคนอยู่นอกก็เห็น
เด้อโอ้ลูกมือหลายแท้นี่สบายดีเด้อโดยเนาะ
สบายดีสบายดี
โอ้ว่าเป็นลูกมือพี่ว่าเจ้านะบัดนี้
มาซอยช่างเว้น
มาเมื่อไหร่ไอ้
มาแต่มื้อวันศุกร์
มาแต่บุญชุกเอาได้ดินได้บุญชมเรือนะ
บ่แล้ว
ยังไม่ได้ดินซ้ำ
บ่ได้ทันได้ มาก่อน
<laughs> มาก่อน
อ่า
โดยสาทางในก่อนเนาะ
แม่น
อ่า เอาจะมั่มมาเป็นลูกมืด บาทนี้ ใช่ มาพร้อมสายฝน
สายฝนมานำดอก
อ๋อ แถวนั้นบรรทัดหันน้ำท่วมทางชีวิตเนาะทางผู้ ไงยังยิ้มเป็นแป้นอยู่
ไปซอย
แต่นางเอกบ่ได้มาว่าบ่ได้
นี่ไหม
ใช่ ใช่ดิอยู่ใช่
ได้ลบ
เอ้ยดีอยู่แจหุ่น
เหนื่อยเนาะ
มาผู้เดียวว่าเจ้า
โดยมาคนเดียว
โอ้
มาแต่เที่ยง
มาแต่เที่ยงเมื่อบ่ได้ได้ฝนตกเนาะ
ก็จำเป็นเลย
จะหน่อยก็ห้วยแต่แต่ว่ามานี่ค่ายแน่ผลมิดแต่แต่ว่าทางแบบบรรทัดเนี่ยแห้งนะเดี๋ยวนี้ เว้นหนทาง
ไปลงแหง มีสร้างกับน้ำท่วมอีก แต่ละปีต้องเจอน้ำแต่ท่วมอย่างเดียว
ประสบภัยน้ำท่วม
โอ้ย
เอารถประสบภัยน้ำท่วม
ตีเข้ามาเยี่ยมเบิ่ง
เป็นแห่เลย ได้ได้ได้ ได้เลยแต่ว่า ฮะ
ครับ
ได้บ่
แกะ
ได้
นี่ไหม
แล้วบอลอาบน้ำ อันนี้คุ้มดิบนะลงมุดโดด
โอ้ยปวดปลายเลย
บ่บ่ต้องยากได้ลงมุดถมหัวเลยอาบน้ำสบายเลย
อาบน้ำสบายเลย
ว้าเนาะฝนแม่นวันที่เป็นว่าดีว่าเราวันที่หาฝนสิตกแฮง
แม่นละ
เนาะอันว่า สิสาบทั้งนี้ก่อนเนาะอันนายเปลี่ยน
แม่ที่สาวข้างใน
สาบแล้วก่อนยังปูกะโลบ่
สาวเดียวเบิด นี่ได้ได้สิปูกะโหลเธอเดียว
โอ้มันจังนั่นเนาะ
เธอเดียวก็ว่าสิทาสีแล้วก่อนจะปูกะโหลมันจังบ่เปื้อน
แม่นแม่นเห็นเอื้อยแล้วเว้าอยู่
เออเขาต้องทาสีก่อนจะปูกะโหล
โดยเฮาสาบอย่างแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเฮาเช็ดลูกกอกลูกแก้วเดี๋ยวเฮาจังทาสีบัดเดียว
เออ
ทาสีแล้วจังติดกะโหลมันจังบ่เปื้อนเก็บงานดิรวดไปเลย
แม่
ถ้ามีงบเนาะแต่ว่าเอื้อยเราก็เว้าอยู่ อืม บ้านนี่เอาเฮ็ดเด้อเด้อ มีหยัง
แล้วเฮ็ดแล้ว
<laughs> ยันว่าเฮ็ดมาได้ยืน โอ้ยยันว่าเก่ง
ถ้าพูดมันอันนี้จังถึงปัน
เจ็ดโต๊ะ
อืม
มันแล้วแล้วเหลือแต่เครื่อง
เมื่อว่าสิบ่ได้บ่ส่งเครื่องบ่ได้ดินซ้ำโอ้มาก่อน
บ่ได้ดิน แม่นมาก่อนบุญเลือก
โดย
มาด่วนเนาะ
มาสายล้วน นี่ก็ได้ว่าได้เนาะ
เคยไปเคยสอนประวัติ
ห้องนอน มีตู้รอสิย่างเมื่อแล้ววะ ย่างเมื่อไม่ได้เจ้าโลมขี้ตมล่ม
หัวขี่รถก็แห้งเนี่ยลำบากเด้อ
แม่น ทางเขาหันมันขาดสักหมื่น
แม่นะ
อ๋อ ปุ่มสีเผื่อดันปวดแขนได้เนาะ
อืมเบิ่งน้ำได้ไป เจ้าไหนถ้าชา
โดย ทางชายโหดหมอยังไงแค่นั้นตุ
หมูแกงหน่อไม้
อ๋อหมอแกงหน่อไม้แต่อุ่นใจแท้
แกงไม้ได้ไหม
<laughs> ไปภาษีมือไป สีมือเจ้าบ่ อ๋อ
อะไรไง
น้องลาตีมาได้มาว่าทำไม
มา
มาในเมื่อแล้ว
เมื่อก่อน
อืม โอ้เนาะบัดมันค่อยไปสิพอดีไหลลงนี่ผู้
ออกไปนอกทางเลย
มองอันในที่มองอันนั้นทางเดี๋ยวเข้าไปวัดป่านะ มันขาดเลยทางนะ เวียนเขากินนี่
มันขาดหลายเหือแล้วมันโซมันคงมันค่อยไปทั้งหมดเด้
มันค่อยน้ำไหลแห้งเด้
ว่าต้นน้ำมันอยู่เหลือเพิ่งนี้
อืม แม่น
อะไร
บ่ได้เข้าตู้บ่มันเปลี่ยน อืม ป้า
เล่น
เราบูแดะ มันเป็นตะลุกอยู่นี่เนาะแหละเนาะ อ่างอยู่นี่เลย
แต่เท่าไหร่ซื้อปลาดุกมาไว้เลี้ยง
<laughs> เฮ็ดอ่างบ่ลุกเลยบ่ อืม เออ มองนี่ได้ทำให้เขามีดินใส่ไข่อยู่หมองนี้ มาอีกเลย อันตรายเดี๋ยวมันก็เป็นห้องได้เนาะ
มันใหม่เลย
ไม่ใช่เอ้ย <laughs> ระวังได้ระวังล่มได้
ติดรถลองเบิ่ง
ติดรถลงเบิ่ง
ติดมาส่งไปเขา
อืม
ได้อยู่
โอ้ชิมาส่งไปตู้บ่ ได้บ่
เอ๊ะ
เอาบ่ได้ถ้าเมื่อพวกเฮาก็ได้ครับ
ครับ
ไม่เท่าเฮ้ย
อืม
เนื้ออะไรบ่ไม่เท่า
เมื่อพร้อมตะบุญก็ได้
เนื้ออะไรบ่
ยันยันไหลพาลม
อืม
เออบ่เป็นหยัง
ทางมือนะ
ทางเบอร์เขาอยู่
ทางหมื่นเด้
ทางมือ
ทางเมื่อพ่อเฮาก็ได้เอาว่าได้เฮาเมื่อแล้วเฮาส่งเจ้าแล้วกับโคกเมื่อพุ่นเลย
อืม
แต่บ่มีหยัง ล่ม
ยันร้านพาลม
อันบ่ทำแหลกก่อนได้บ่
ได้บ่ได้เอ้ย
ได้บ่เลย
ได้
ก็ได้อยู่บ่
ได้
<laughs> ได้
เอาโบกซอยสร้างแล้วล่ะ
เออ
เหลือหน่อยเดียวให้สร้างพันนั้น นี่แหละไอ้เปลี่ยนกลับก่อนมือที่มาซอยใหม่
โดย
ซอยให้แล้วพุ่นแหละ
อืม
ที่ซอยโบกก็แล้วติดกะโหลเข้าประตูประตูเรียบร้อย
ได้ดอกเราก็เป็นสร้างอยู่ เฮ้ยเรายังเฮ็ดผู้เดียว ต้องห่วงหรอกนี่
แต่เมื่อไปเจ้าป่า
ปะเมื่อไป
มันสิไปตรงปลา
อ่ะเมื่อ
เมื่อไป
คัน
เมื่อ
เจ้า
ได้ปลาก็สิมา
ตรงปลา
พี่โน่
สู่สร้างกินแน่
พาไม่เท่า
โอ
พาไม่เท่าไปตรงปะ
้
พาไปเฒ่าไปตรงปลาแน่
ไปต้องอยู่ไสนะ
ตรงอยู่ต้นหน้าเฮือนเด้หม่องทางโค้งบ่เจ้าสิมา
อื
ปะปะ
เห็นบ่
พ้นมาเลย
ม โดย ไปตู้มัน เช้าเมื่อได้บ่เมื่อบ่ได้หรอเมื่อรถเฮาเมื่อช่วงเมื่อช่วงก็ได้
ได้ไหม ได้บ่แหละได้เมื่อกับเมื่อไป
จะมือ
อืม
เราบ่จะบ่กล้าขี่
จะมือ
เมื่อเราพายไปตู้
ถ้ามือน้ำเจ้า
ไปตู้เมื่อเจ้าได้แหละ
ถ้ามือเจ้า
เฮ้
ยาน
อะไร
ไปตู้ไปตู้ปฏิเสธเจ้าแล้ว เราย่านเราอ่ะ
อ่าอย่า
อ่า
เฮ้ฉัน นี่แหละให้เปลี่ยนเอาเมื่อก่อนเด้อสิไปใส่ปลาก่อน
เราย่านเราอ่ะ โดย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 อ่ะขอมาขอบใจละลายโดย
อ่าสบายดีเด้อ สบายดี
เอาชมไปตู้อะไรไล่ปลาเลยสิลงไปย่างน้ำ
โดยโดย โดยโดย
อ่า
อืมต้ม
โอ้รถอยู่นี่บ่รถอ่ะ
แม่รถอยู่นี่แหละ
อืม
งานปีกบ่ขาดเลย
บ่ค่ะต้องเปลี่ยนเบาะใหม่เนาะ เด้ดูเคยเลยเนาะ
เขาเขาพาเขาพากันกินเพลงกัน
มาฝนแห้งอ้าลมแห้งขนาดเลยอยู่นี่
โอ้ยลมลม
มีลมบ่
อ้าตุ๊
เอ่อ
เมื่อไร
สิเมื่อแล้วพาทุนไปตรงป้าก่อน พาน้องตรงน้องน้องทงพร้อมแล้ว
น้องตูน อยู่ใกล้ๆกันบ่
อยู่ทางโค้งอะเด้
อืม
จะเห็นบ่บ่อนนั่น
กินน้ำกันเลย
เจ้ามาประตูโค้งโรงเรียนแล้วก็
เธอชอบ เธอท้อง
ทางออกทางใหญ่
นี่
เจ้าขี่เข้ามาสิมีโค้ง
โดย
อยู่ในห้างแหละไปแวะได้
อยู่หันเลย โดยโดยไม่ชมไม่เท่าได้สิแวะเบิ่ง
โดยโดย
โอ้
ไปไอ้โน่กลับก่อนบัดนี้
<coughs>
กลับก็เด้อสร้างวัน
ยังอะนะ
ไปได้ไปได้
เสร็จแล้ว
บ้านเตาค่ะ
อืมโหทางนาตีสบายดีแล้วน้องเด้อโดยมาได้ใช้นะ
มันจะกูคนตกเพลงบอกว่าได้
ออกมาบ่ได้
มันจะ
อันได้เลยว่าทางกันว่าบรรทัดแห้งอีดี
ตกสองเถื่อ แม่นตกแห้งๆทั้งลมพร้อม
ทั้งลมทั้งฝน
อืม น้องแหล่สิมาชมไม่เท่าไม่เท่าบ่เมื่อ ไม่เท่ายันน้อง
แตกพวเลย
<laughs> ไม่เท่าปฏิเสธมาดิ
ไปถามระยะอีนี่แหละหนทางอันตราย
เป้าทางหมองนี้เนาะน้องเนาะขาดเนาะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันโจกคอ
อืมน้องตูนมาบ่บ่นี่
มา
เพิ่นเมื่อแล้วจ้ะ
มือแล้วดิมือ
ขี่รถมาเองบ่
มือมาแต่มือมือบุตรกับมือพูดตรงนี้นั่นดิ
ก็
อ๋อฉบับดีแล้วน้องเมื่อก่อนน่ะเนาะน้องบ่เมื่อก่อนหันพอแห้ง
ตาแหงยานซะเนาะเมื่อวิทย์หน่อยหนึ่งกับคนมา
อืมบ่ไปเห็นทางอันตรายดิ เลย
มาเช้านี้ก็มาน้ำเพชรแล้ว
เปียกหมดเลยเนาะแถวพี่ก็
เปียกเบิดอ่างเลย
เฮ้ย
ยานเอาฟ้าลมบ่
คือยัน
ยิ้ม
ลม
คนกำลังมีความหักนี่เฮ็ดจังไดก็ยิ้ม ยิ้มอย่างเดียว
อันนั้นก็อยู่พุ่นคนละแจ
พามีไอ้สาวน้อง
เมื่อแล้วเพราะว่าอัน
ยาต้องในคนเดียวคนเดียว
เพิ่นเป็นห่วงแม่เฒ่าอยู่ผู้เดียวเมื่อตอนฝนตกแห้งๆ
อืม
อืมตัวลมมันจี
แม่นตอนลมแห้งๆ
ตอนลมแห้งๆชื่อห้านเดียวกันบ่สวย
เป็นเพื่อแล้วคือเป็นเพื่อคือห้อนมันลม
ย่านอัน
นี่คือคือกันแท้
เออมันเขาสั่งในเฟซแล้วก็พอดีสั่งให้เพิ่นหาดเดียวกัน
ฮะ โอ้ ห้านเดียวกันเลยอันนี้บ่อนว่าวันทองจำนะ ฮะ
ก็สปาแขนเนี่ย
ฮะ
สปาแขน
อันนี้
อันนี้ชื่อเอง
โอ้ ดูดู
กำไร
จำกำไรแขนจำไว้
กำไรแล้ว
จิกเป็นจักมือจำนี่นะ จิกเป็นจักมือ จำบ่ได้ <laughs> ทางนี้ก็ยิ้มแป้นเลย อืมโดยโดยเนาะ
อยากว่าบอกคือบอก
อยากเว่าเลยบ่เว่าเลย เก็บแล้วฮอดสายแล้ว
ยังบ่ทันไปทันมาซ้ำ
ยังบ่ทันไปทางมาซ้ำ อืม
อันจะเอาใส่ยังนะเออ
อ่ะเนาะป้าสันมีแต่ว่าหน่อยเฮาก็สิเมื่อส่งไปตู้อยู่พุ่นพอดีแหละมาส่งเราบุกล้าเมื่อน้องแด่น้องแด่สิเมื่อส่งอยู่
มา
ไม่ไม่ตู้ใส่หัวเลยกินนี่
มาน้ำตุ้น มามาน้ำตุ้นแบบมาเอ๊ะจะไปเท่าได้เท่านี่ก็นักลงก่อนกัน
จะมากับน้องตูนบ่สาวนี่นะ
มาก็น้ำตุ้นได้เท่านี้
โอ้
มีอยู่บ่ ไม่เท่ามาแต่ก็สิไปก็ชื่ออยู่
โดย
นี่ก็คือคือขาลูกมาแล้วมัน จับรถอ่อน เห็นไม่เท่าก็ค่อยกระตามาแล้วก็
อืม
มันเฮาไปแคมพูนโอ้มึงไปพวกนั้น มาเอ้ยไม่เท่าไหนเอาไปแคมเพื่อออก จอดนานกูชิลงนี่
อยากอยากยกอยาก
ดีได้น้องตูนมาก่อนนะถ้าน้องตูนบ่เมื่อนี่ยันบ่กล้าขับรถเมื่อดอกทางนี่
เดี๋ยวจะมันมีกล้าเลย
เบิ่งทางนี่อันตรายดี
อืม
เนาะ
มืดพูนแล้วมาเอามือแล้วได้มือนี่
โอ้ย
มือมือ
มันทองนอนคนเดียวจะคืน
สองคืน
สองคืน
โดย
แม่นบ่นอนคนเดียว
โดย
โดย
คืนแรกก็เขามีมานอนนำ
โอ
มานอนเป็นห้มู่
คืนแรกพาเมียนอนน้ำ
โดย
ใครอยู่สัพพาเมียนอนน้ำอ่ะสิปลอดภัยหรอก
นี่
จักได้คนหม่องจักติ
อืม
อืม ไปสันเนาะแล้วคลิปนี้เฮาก็จะได้จบก่อนเดี๋ยวสิเมื่อส่งแม่ตู้อยู่ที่เก่าแล้ว แล้วไว้ก็จะได้พากันให้เรามานอนอยู่พี่และสำบาย แล้วก็ขึ้นกับสร้างเพิ่นแน่นี่ก็ สาบยังแล้วเรียบร้อยจังว่ากันเนาะทางเอื้อยเพิ่นให้เขามาเบิ่งมานี่ โดยไปสันแม่ตู้เด้อสบายดีเด้อคลิปนี้เนาะโดยโอ้ยังอันนี้
เบอร์แห้งมีโทรทัศน์ทิม
แตกเรียบร้อยหน้าจอ <laughs> ป่าป่า อ่ะสันกะโอเคให้พี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ทางเฮากะ ได้เข้ามาเบิ่งเป็นหูเป็นตาแทนทั้งเอื้อยกับอ้ายเพิ่นมานี่เนาะ เข้ามาแบบพระท่านหันเนาะบ่ได้ซื้อหยังมาฝากทางสร้างเพิ่นเลยฝนตก ปลาลุงเอ้ยพอดีน้องพิงเพิ่นก็นอนแน่ แดดจักมือจักใดสิเข้ามาเยี่ยมมายามใหม่ซื้อแนวเย็นๆมาฝากสร้างเพิ่น โดยวันนี้ก็มีแต่สร้างเปลี่ยนกับสร้างอันน้องทองวันเนาะมาซอยให้พี่น้องเอ้ยมาซอยกันได้เฮ็ดอยู่สองคน แต่ส่วนสร้างพอค้ำหันกลับเมื่อเฮ็ดเฮือนของเอ้ยกับอ้ายเพิ่นอยู่ปากเซ กะสีแบ่งกันเฮ็ดอยู่พุ่นบัดนี้เนาะโดยปะจังไดสำหรับคลิปนี้ทั้งเฮาก็ขอขอบคุณขอบคุณทั้งเอ้ยกับอ้ายเด้อล่ะเนาะที่ได้วางใจให้ทั้งเฮาเป็นสะพานบุญให้ตลอดมาและก็ตลอดไปเด้อขอขอบคุณขอบคุณอะไรเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดี